3นะคะมาในชื่อโรงเรียนเมธาวรวิทยาเมธาวรวิทยาเรียนดีสามัคคีเน้นคุณธรรมนะคะ
หน้านิ่งๆแล้วมองหน้า ไม่ทราบว่าเหมือนป๋าหรือเหมือนแม่ใช่คะ
ตบเลยค่ะคุณพี่อย่าไปยอมมันมองหน้าคุณพี่ตบค่ะ
จัดไปค่ะ
อันนี้ครูหรือนักเรียนครับ ว้ายเดี๋ยวค่ะเป็นอะไรกันคะเกิดอะไรขึ้น
มันตุกติกค่ะคุณค่ะ
แยกก่อน เกิดอะไรขึ้นใครคะ
มันมองหน้าหนูค่ะ
เอามองหน้าถึงเธอไปตีเขาทำไม ผู้ดูเป็นนักเรียนผู้ดูไม่ใช่ไก่ตี
หมั่นไส้
มันใช่เดี๋ยวนะครูนุ่นนี่คะครูนุ่นนี่ครูที่ปรึกษานางสาวแพรมาดูเลยนะมาดูนักเรียนเธอเลยนะคะคุณพี่ขา
ค่ะว่ายัง
นักเรียนตีกันนักเรียนคุณพี่กับนักเรียนหนูตีกันหนูหัวลูกสาวหนู
อ้าว
ฟูหมดเลย
ทำไมไปตีเขาล่ะลูก
แม่หนูสอนว่า ไม่อยากแพ้ต้องสู้ อันนี้หนูแค่ สอนดูเฉยๆนะคะ ถ้าเอาจริงหนักกว่านี้อีกค่ะ
แล้วทำไมเขาถึงได้ตีเธอ
เขาบอกว่าหนูมองหน้าหนูงงว่าถ้าไม่ให้มองหน้าจะให้มองอะไรคะ
คุณพี่ค่ะ ปัญหาอยู่นะเราทำยังไงอยู่ด้วยกันอย่างนี้ห้องข้างกันไม่ตีกันทุกวันนี้นะคุณพี่ดูระบบดูแลคุณพี่ซี่ในฐานะดูแลระบบดูแลหนูเพิ่งมาดูแลระบบดูแลไปอบรมวันนั้นโอ้ย
อุ้ยคอมโรงเรียนก็ไม่รู้ว่าเปิดได้หรือเปล่า
โอ้หรอเปิดไม่รู้หนูน่ะเพิ่งไปอบรมมาวันนั้นไปเห็นวิทยากรกึ่งมากวิทยากรอ๋อ อย่าเพิ่งค่ะอ๋อโอ้ยเนาะคุณพี่ค่ะเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวถามคนอื่นด้วยก่อน เธอสองนางไม่มีปัญหามาก่อนไหม
น่าจะมีมาก่อนค่ะ
น่าจะมียังไง
เคยเห็นเขามองหน้ากันค่ะ
หรอเขาตีเลยเหรอ
ตีเลยค่ะเขามองหน้าแล้วเขาก็ตีกันเลยค่ะ
เขาแย่งผู้บ่าวกันไหมก่อนหน้านั้น
อันนี้ก็ยังไม่รับทราบนะคะ
ยังไม่ทราบต้องถามตัวเขาเหรอคุณพี่ถามลูกสาวคุณพี่ซินางทำไมตีนางตีเลยเหรอนางไม่ได้แย่งผู้บ่าวกันใช่ไหม
หนูไม่แย่งแล้วค่ะ
ทำไมไปตีเขาล่ะลูก
ครูขาคุณดูหน้าเขาสิคะหน้านี่อย่างกับกล้องวงจรปิดหนูนึกว่าคนตายแล้ว
ไม่คนเราบางครั้งบุคลิกมันก็คนละแบบอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้ายิ้มบ้างอ่ะนกพิกุลมันจะร่วงไหม ใช่ไหม แกลองยิ้มสิ
ครูดูสิคะครูดูสิแบบเนี้ยครูนะ
ไม่เขายิ้มปกติเฉยๆเธอไม่ได้หาเรื่องเขาจริงๆใช่ไหม
ไม่ได้หาเรื่อง
เห็นไหมไม่หาเรื่องเลยลูกอะโทคุณพี่ค่ะถ้างั้นต้องเชิญผู้ปกครองมาคุยด้วยนะถ้างั้นตีกันหนักกว่าเดิมนะแบบนี้นะเนาะอยู่ห้องข้างกันด้วยอยู่บ้านเดียวกันด้วยขึ้นรถสูงอย่างนี้
แม่นางเพชรก็ไม่รู้ว่าจะมาหรือไหมโทรไปก็ไม่รับนะ
รอให้พ่อนางมาเถอะเนาะ เอาพ่อดีกว่านั่นมาเนาะโอเคคุณพี่โทรไปนะคะเดี๋ยวคุณโทรตามของเขาไปแล้วเดี๋ยวเอาไปหาคุณครูปกครองนะคะแล้วให้เขาคุยเอาด้วยก็เป็นพยานให้เราด้วยนะคะโอเคค่ะนะคะก็เชิญผู้ปกครองค่ะผู้ปกครองค่ะสวัสดีค่ะคนไหนผู้ปกครองนางสาวน้ำเพชรคะน้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะผู้ปกครองค่ะค่ะไม่ต้องสวัสดีนานค่ะเข้าไปข้างในเลยค่ะผู้ปกครองอย่าสวัสดีนานค่ะไปหาลูกค่ะอย่าสวัสดีนานเลยครับผู้ปกครองผู้ปกครองหญิงเธอค่ะอย่าสวัสดีนานเข้าไปครูคุณครูปกครองค่ะเชิญค่ะเนาะคุณครูผู้ปกครอง
โอเค ใช่ค่ะผู้ปกครอง
คุณพ่อค่ะ
ค่ะโอเคค่ะ
หนูไม่ได้ทำอะไรเขานะคะคุณพ่อ
จริงค่ะพี่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยฝั่งนั้นเขาก็มองหน้าจริงๆค่ะหนูเป็นพยานให้ได้
เขากดตีนหนูค่ะคุณพ่อค่ะ
คุณครูว่ายังไงครับ
ในกรณีนี้นะครับเราเห็นสมควรว่าเราใช้ความรุนแรงนะครับไม่ว่ายังไงก็ตามนะครับ ความรุนแรงเป็นสิ่งที่นักเรียนไม่ควรที่จะกระทำนะครับเราก็ต้องมาทำทันบนนะครับเพื่อให้ผู้ปกครองรับรู้รับทราบพฤติกรรมของลูกๆนักเรียนเพื่อปรับพฤติกรรมต่อไปนะครับ
แต่ว่าลูกผมที่บ้านไม่เคยทำพฤติกรรมที่ รุนแรงแบบนี้นะครับ ลูกผมเป็นคนดีมากเลยนะครับที่บ้านครับ
ใช่ค่ะคุณพ่อค่ะหนูเป็นคนเรียบร้อยค่ะหนูตีคนไม่เป็นนะคะคุณพ่อค่ะ
แต่จากที่สอบถามมานะครับ เด็กหญิงแตงกวา เด็กหญิงแพรไหม นี่เป็นคนเดินมาตบเด็กหญิงแตงกวาก่อน
แต่ขอมองหน้าหนูก่อนเลยค่ะคุณครู
แล้วเธอมองหน้าเขาหาเรื่องไหม ไม่
เนี่ยค่ะมองนิ่งๆแบบนี้เลยค่ะ
เขาอาจจะเป็นคนที่การแสดงออกทางสีหน้าไม่ดีเท่าไหร่ ก็เลยแสดงออกได้แค่นี้ เราก็เข้าใจเพื่อนด้วยนิดนึงนะครับไม่ใช่ เห็นหน้าปุ๊บจะตบอย่างเดียวเลย อันนี้ก็อยากให้ผู้ปกครองทั้งสองฝ่ายรับทราบว่าลูกๆของพวกท่านมีพฤติกรรมแบบนี้แล้วก็ ปรับตัวเข้าหากันอีกนิดนึงนะครับผมอันนี้เราจะ ให้เซ็นรับทราบแล้วก็หักคะแนนพฤติกรรมไปก่อนครับ
ครับผมในฐานะผู้ปกครองนะครับยังไงนักเรียนลูกๆเราเนี่ยก็อยู่ในโรงเรียนเดียวกันนะครับเพื่อจะให้เขาได้ศึกษาและเรียนต่อนะครับ ก็เราก็ ขอปรับความเข้าใจกับผู้ปกครองของน้องไป ซื้ออย่างก็คือ แตงกวานะครับฝ่ายแตงกวานะครับ ก็ เราก็ ยินยอมกันนะครับ หรือจะไม่ให้เรื่องมันออกไปข้างนอกเราก็จบไปข้างใน หรือยังไงครับผู้ปกครองฝั่งแตงกวา
มีครั้งแรกแล้วถ้าเกิดมีครั้งที่สองเนี่ยไม่ได้แล้วนะครับ ลูกผมเนี่ย ตัวแทนโรงเรียนนะครับ แข่งเป่ากบนะครับเนี่ย ตัวแทนโรงเรียนคุณจะมาทำให้นักกีฬาของโรงเรียนบาดเจ็บไม่ได้นะครับ ช่วยดูแลลูกหลานคุณด้วยนะครับ
ครับผมโอเค เดี๋ยวเราไปคุยกันต่อที่บ้านนะลูกตรงนี้ให้มันอยู่ในโรงเรียนเราก็ต้องทำตามกฎตามระเบียบของโรงเรียนนะครับ ก็สุดแล้วแต่คุณครู ฝ่ายปกครองทางโรงเรียนนะครับ จะตัดสินแล้วก็พิจารณาครับ
ค่ะโอเคค่ะ
ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะอีกรอบนะคะทุกคนค่ะจากสถานการณ์เมื่อกี้นะคะเราก็จะขออนุญาตนำเรียนดูในส่วนของกระบวนการของระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนของเรานะคะทั้ง5ขั้นตอนว่ามีอะไรบ้างและเกี่ยวข้องกับอย่างไรบ้างเริ่มตั้งแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทภายในสถานศึกษานะคะขั้นแรกนะคะที่เรียนนะคะรวมทั้งคุณครูนุ่มนิ่มนะคะได้เมาท์มอยนะคะโดยการ PLC หรือว่าเว่าพื้นนักเรียนนะคะจากตัวนักเรียนเองนะคะเพราะว่าเราอาจจะมองคนละมุมต่างมุมกันนักเรียนที่เขาอยู่ด้วยกันเขาจะเห็นกันแบบนึงนะคะเราที่เป็นครูเองที่เห็นในคลาสอย่างเช่นเราก็อุ๊ยนักเรียนคนนี้เรียนแต่ฉันเรียนดีมากเลยนะแต่ทำไมไปติดศูนย์วิชาเธออย่างนี้เป็นต้นเราก็ต้องมีการ PLC เมาท์มอยต่อไปเป็นการคัดกรองนักเรียนค่ะเมื่อกี้ที่ใช้ก็จะเป็นระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอีกทั้งการสัมภาษณ์การสังเกตพฤติกรรมที่เกิดขึ้นนะคะสามารถนำมาใช้ได้ในส่วนของคัดกรองเมื่อคัดกรองดูแล้วนะคะเด็กคนนี้นะคะมี อยู่ในกลุ่มที่เป็นปัญหานะคะควรค่าแก่การแก้ไขนะคะเราจึงได้อาเชิญเขานะคะรวมทั้งผู้ปกครองต่างๆนะคะมาเมาท์มอยต่างๆนะคะและส่งต่อเราส่งต่อแค่ภายในสถานศึกษาค่ะเนื่องจากว่าตัวนี้เรามองว่าเราสามารถยุติได้ภายในสถานศึกษาก็จะเกี่ยวข้องกับในส่วนของกลุ่มบริหารกิจการนักเรียนหรือคุณครูฝ่ายปกครองนะคะที่จะช่วยตักเตือนคุยในเรื่องพฤติกรรมแต่ท้ายที่สุดสุดท้ายนะคะที่เราจะ follow นักเรียนนะคะก็จะกลับมาในส่วนของการส่งเสริมพัฒนานะคะเนื่องจากนางสาวแพรไหมนะคะเป็นมือตบอันดับหนึ่งของโรงเรียนนะคะเราก็จะส่งเสริมนักเรียนในด้านที่เกี่ยวกับการตบยกตัวอย่างเช่นตบต้นหน้าสมุนไพรนะคะหรือว่ามือตบวอลเลย์บอลนะคะเราก็จะดูเขาไปเรื่อยอย่างนี้เป็นต้นลำดับต่อไปเดี๋ยวให้พี่นุ่มนิ่มมาเมาท์มอยม้วนจอยในเรื่องของ best practice ค่ะ
ค่ะสำหรับ best practice ของโรงเรียนเรานะคะ ก็จะมีชื่อว่าสี่รั้วร้อมขออภัยค่ะล้อมรักนะคะค่ะสำหรับรักแรกนะคะก็คือรักตัวเองนะคะ ก็คือนักเรียนจะต้องเคารพในตนเองนะคะแต่งกายมีระเบียบเรียบร้อยนะคะ เมื่อเราเคารพตนเองแล้วนะคะ ผู้อื่นก็จะเคารพเราตามมานะคะ และก็รักที่สองนะคะจะเป็นรักครอบครัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือว่าครูบาอาจารย์ ซึ่งเป็นคุณพ่อคุณแม่คนที่สองนะคะ โดยเชื่อฟังท่านคำสั่งสอนของท่านนะคะ แล้วปฏิบัติตาม แล้วทีนี้จะเป็นรักที่สามนะคะ จะเป็นรักสถาบัน ก็คือไม่ว่าจะเป็นสถาบันโรงเรียนสถาบันครอบครัวสถาบันอะไรต่างๆก็ช่างนะคะ ที่ทางโรงเรียนจัดกิจกรรมส่งเสริมให้ลูกๆนักเรียนเรานะคะ ได้เข้าร่วมนะคะ แล้วก็จะเป็น รักสุดท้ายนะคะก็คือรักที่ 4 จะเป็นรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามกิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นนะคะ ครูนะคะแล้วก็บุคลากรในโรงเรียนนะคะ ควรที่จะส่งเสริมนะคะ แล้วก็ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาลูกๆนักเรียนของเราต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ